นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น อัสสุตวัฏฐสูตรในบทว่า ตถาคตเรียกร่างกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง กับในส่วนนามรูป ส่วนของนามได้แก่ เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ ส่วนของรูปคือรูปที่เป็นร่างกายที่เป็นมหาภูตะ กับส่วนของรูป รูปที่อาศัยมหาภูตะ สองบทนี้โดยอรรถะแล้วเป็นธรรมบทเดียวกัน ต่างที่บทพยัญชนะเท่านั้น กล่าวคือ ร่างกายกับรูป รูปกับร่างกายเป็นร่างกายเป็นรูปที่เป็นมหาภูตะ ส่วนบทว่าจิตบ้างมโนบ้าง วิญญาณบ้าง กับส่วนของนาม เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการต่างก็เป็นธรรมบทเดียวกัน นั่นคือ เมื่อแยกเป็นอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก เป็นทวยะเพื่อวิญญาณอาศัย เป็นธรรมสามประการเป็นผัสสะ อินทรีย์หกส่วนของนามคือมนินทรีย์ มนินทรีย์เป็นอายตนะภายในจำแนกให้เห็นว่า จิตใจมนะมโนมโนธาตุตั้งอยู่อาศัยอยู่ในรูปกายในร่างกาย ร่างกายที่เป็นมหาภูตะ เป็นธรรมในส่วนเอกพจน์ ที่ยังไม่สามารถเกิดปรากฏขึ้นมาได้เอง เมื่อจิตใจมนะมโนมโนธาตุสังกัปปะดำริคิดจงใจประชุมลงที่มนสิการ ย่อมอาศัยรูปกายผ่านอายตนะ มนสิการอาศัยกายผ่านอายตนะ ดังอุปมา ต้นไม้มีรากและแผ่ไปข้างๆ รากทั้งหมดนั้นย่อมดูดโอชารสไปเบื้องบน หมายถึงว่าธรรมชาติของต้นไม้ ต้นไม้ย่อมมีราก รากทำหน้าที่ในการดูดอาหาร เพื่อหล่อเลี้ยงลำต้น ต้นไม้ไม่มีราก หรือมีแต่ราก แต่ไม่มีลำต้น ต่างก็อยู่ไม่ได้ มนสิการอาศัยกายผ่านอายตนะ นั่นหมายถึง มนสิการเป็นธรรมในส่วนเอกพจน์ ฉะนั้นจะเกิดจะปรากฏขึ้นมาลอยๆ โดยไม่มีรูป รูปกายนั้นเป็นไปไม่ได้ ที่กล่าวนี้เป็นในส่วนของจิต ของใจ ของมนะ ของมโน ของมโนธาตุ อายตนะภายในเป็นส่วนของนาม ในบทพยัญชนะว่ามนสิการ มนสิการอันเป็นส่วนของนามนี้ ในอัสสุตวตาสูตร เท่ากับจิตบ้าง มโนบ้าง มนสิการส่วนของนามนี้คือจิตคือมโน ส่วนบทว่าวิญญาณนั้น ต้องจำแนกให้เป็นอนันตรปัจจัย อันหมายถึงต้องแยกมนสิการด้วยสัญญา ด้วยสังขารเป็นทวยะ วิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการเป็นปัสสะ ซึ่งจะได้กล่าวในตอนต่อไป มโนธาตุมนินทรีย์ประชุมลงที่มนสิการ มโนธาตุในธาตุ18 ผู้เป็นบัณฑิตย่อมรู้ว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่มีเป็นของใคร ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มนินทรีย์จำแนกให้เห็นว่ามโนธาตุนั้นต่างอิงอาศัย รูปกายที่เป็นมหาภูตะ ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวกรู้ชัดซึ่งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งอินทรีย์หกตามความเป็นจริง เมื่อนั้นเราเรียกอริยสาวกนี้ว่าเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า ขณะเดียวกันตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่รู้ชัดซึ่งมนินทรีย์ ความเกิดแห่งมนินทรีย์ ความดับแห่งมนินทรีย์ และปฏิปทาที่จะให้ถึงความดับแห่งมนินทรีย์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นเราไม่นับว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ หรือว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ เพราะท่านเหล่านั้นไม่กระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ของความเป็นสมณะ หรือของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ดังนั้นหากเราจะพึงยกตนขึ้นมาว่า เราคือ ภิกขุอุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ เป็นบุตรเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้เกิดแต่พระธรรม เป็นผู้รับมรดกพระธรรม เรารู้จักมโนธาตุมนสิการมนินทรีย์แล้วหรือยัง มนสิการเป็นอายตนะภายในส่วนของนาม เป็นธรรมในส่วนเอกพจน์ คือธรรมโดยส่วนเดียวตั้งอยู่อาศัยอยู่ในรูปกาย ในร่างกาย ร่างกายที่เป็นมหาภูตะ ฉะนั้นแล้ว หากเราจะพึงเข้าใจจะด้วยเข้าใจเอง เพราะศึกษาเล่าเรียนมา หรือเข้าใจ เพราะได้ยินได้ฟัง การแสดงธรรม จากภิกขุบางรูป อุบาสกอุบาสิกาบางท่านว่า ในช่วงมนสิการนี้ ช่วงมนสิการนี้ประการที่หนึ่ง จิตมโนมีลำดับการเกิดอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อจิตมโนเกิดมีขึ้นแล้วตามด้วยวิญญาณเกิดปรากฏอย่างนี้อย่างนี้โดยไม่มีทวยะ ให้เราพิจารณาในอินทรีย์หก ซึ่งบทนี้ทรงตรัสเฉพาะอายตนะภายใน โดยบริบทใช้คำว่าอินทรีย์ อินทรีย์ทรงหมายเอาว่าเป็นความยิ่งเป็นความใหญ่ แห่งร่างกาย แห่งอินทรีย์ทั้งหลายของร่างกายที่อาศัยรูปกาย มนินทรีย์อาศัยกายผ่านอายตนะ เป็นทวยะกับอายตนะภายนอก ฉะนั้น มนสิการอย่างไรเสีย เป็นอายตนะภายในส่วนของนาม ที่ยังไม่สามารถเกิดปรากฏขึ้นมาได้เอง ประการที่สอง เมื่อจิตมโนเกิดมีขึ้นแล้ว วิญญาณปรากฏแล้วจะตามด้วยภพหรือผืนนา อย่างนี้อย่างนี้ ให้เราพิจารณา เมื่อมนสิการเป็นธรรมโดยส่วนเดียว ที่ยังไม่สามารถเกิดปรากฏได้ แล้ววิญญาณจะอาศัยทวยะเพื่อวิญญาณปรากฏนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ วิญญาณอาศัยปัจจัยประชุมกันเกิดขึ้น เมื่อรูปกับรูปนามกับนามยังไม่มี การที่วิญญาณจะอาศัยเพื่อวิญญาณปรากฏนั้นก็ย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณไม่ปรากฏการเป็นธรรมสามประการ ความเป็นผัสสะก็ย่อมไม่มี เมื่อผัสสะไม่มี ความเป็นเวทนาก็ย่อมไม่มี เมื่อเวทนาไม่มี การจะมีตัณหาอุปาทานภพหรือผืนนานั้น ก็ย่อมไม่มี ภพหรือผืนนาย่อมไม่มีอย่างแน่แท้ มรรคองค์แปดอันเป็นมรรคแห่งการตรัสรู้ มรรคองค์ที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นไฉน ความรู้ในทุกข์ หมายความว่าเห็นโดยถูกต้องว่า รูปนามนามรูปเป็นทวยะวิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการ โดยธรรมสามประการนี้ต่างอิงอาศัยกันและกัน ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่สามารถเกิดปรากฏขึ้นมาโดดๆเดี่ยวๆลอยๆได้ ไม่สามารถ แต่ที่เราแยกธรรมสามประการนี้เป็นสามช่วง เป็นสามตอนนั้น พระผู้มีพระภาคทรงอนุเคราะห์เราทั้งหลาย กล่าวแบบภาษาบ้านเราเป็นการ slow motion ดูช้าๆ เห็นกันชัดๆว่าธรรมสามประการนี้ประกอบด้วย ประการที่หนึ่งมนสิการ ซึ่งมนสิการประกอบด้วย จิตใจมนะมโน มโนธาตุมนินทรีย์ ประชุมลงที่มนสิการ ประการที่สองมนสิการทวยะกับธรรมารมณ์ ประการที่สามทวยะวิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการเป็นภาษา ที่กล่าวนี้เป็นการกล่าวช่วงที่หนึ่งตอนที่หนึ่งคือช่วงมนสิการ มนสิการเป็นธรรมโดยส่วนเดียวเป็นเอกพจน์ ให้เราได้พิจารณาเห็นชัดๆ เห็นโดยประจักษ์ โดยไม่ต้องถามใคร แต่เราอยู่ในคำสอนปฏิบัติตามโอวาทของพระศาสดา ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉาปฏิปทาเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร ฉะนั้นแล้วอวิชชานี้แลที่ทำให้เราไม่เห็นอริยสัจ ผู้ไม่เห็นอริยสัจนั้นต้องมาท่องเที่ยวในวัฏฏะสังสาระ หาเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดไม่ปรากฏ สาธุ